อันเนี้ยเดี๋ยวคือ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่อธิบายก่อนว่า อันเนี้ยครับมันจะเป็นตัว ให้เลือกสายแล้วเลือกภายหลังได้ 2ก็คือว่าถ้าเกิดคุณ ต้องการจริงๆนะคุณสามารถ วิจัยของให้ครบแล้วซื้อรถทุกคันมาเก็บไว้ในโรงรถคุณ เพื่อที่ คุณจะได้รับเหรียญพิเศษเดี๋ยวผมทำให้ดู เนาะเดี๋ยวเรากดเลือกภายหลัง ตามนี้แต่ว่าของพวกนี้ใช่ครับ มันจะล็อกไว้เลยว่าคุณจะรับทันทีเนาะอันนี้ ผ่อนปลนไม่ได้แต่เลือกสายวิจัยผ่อนปลนได้อยู่ เดี๋ยวเรา จบคลิปอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาทำให้ดูเป็นคลิปที่2อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ครับมันจะมีเหรียญอยู่เนาะที่เป็นตัว เหรียญของ สำหรับเป็นที่ระลึกเป็นที่ระทึก เป็นที่ระทึกดีกว่า ที่จะบอกว่าคุณเหมือนเป็นนักสะสมยอดเยี่ยมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีตรงนี้ปะ มีไหม เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าคุณกดรับสายรถมาแล้วอ่ะ มันจะไม่ได้รางวัลตรงนี้แต่ถ้าเกิดคุณวิจัยรถในผังวิชาการทั้งหมด แล้วก็ซื้อมาทั้งหมด ที่เป็น tier 6ถึง tier 10ทั้งหมด มันน่าจะได้เดี๋ยวเราลองกดทำดูกันว่ามันจะได้จริงไหม เนาะ วิทยา รถให้นี่ ครบไหมครบ ครบ นั่งกดไปทุกคนทนกับผมหน่อยนะครับ <laughs> ผมต้องนั่งอาจจะต้องนั่งกดยาวๆเลย มันมีวิจัยแบบข้ามไปเลยไหม <laughs> ไม่มี มันต้องมีติ๊กถูกให้หมดนั่นเองต้องซื้อในครอบครองมาด้วยนะ วิจัยแล้วก็ลองซื้อครอบครองด้วย โอเค แต่คิดว่าไม่น่าจะต้องอัปเกรดจนเป็นชั้นยอด เงื่อนไขเขาไม่ได้ออกไปอย่างนั้น กดวิจัยทีเดียว โอเคครับ คุณก็ไอโอฮาร์ด อันนี้เดี๋ยวเรา ต้องเป็นกรรมต่อไปกดต่อไป เดี๋ยวค่อยไปกดซื้อที่ร้านค้าทีเดียวดีกว่า มันน่าจะครบกว่าด้วย จ่ายให้เสร็จก็พอ รถเยอรมันครบแล้ว ทุกคันมีครบทุกคันแล้วเนาะ แล้ว รถไอ้นี่ ยัง อันนี้เราซื้อ เนี่ยมันดี อันนี้ชมทีมงานหน่อยว่า เราแอบชมหน่อยว่า เขา ไม่เอาอันเก่าออกคลิกขวาแล้วกด enter สบาย มีกดงี้แต่แรกตอนแรกนึกว่ามันใช้ไม่ได้ อันเก่าก็ยังจำเป็นอยู่เนาะ <laughs> นี่นะ อย่างนี้คือผมทำให้ดูว่าอันนี้เนาะเราวิจัย เรา เอาไป copper ให้ โอเค สายนี้ครบแล้ว สายสวีเดนมีครบแล้วเหลือเราต้องซื้อสินะ ที่หน้าร้านค้า นะครับ แล้วก็ อาหาร ไม่ใช่นักสะสมดิ เอ๊ะมันซื้อตรงนี้ไม่ได้หรอหรือเราจำผิด สรุปไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวกดไปซื้อกดซื้อหน้าสายวิจัยก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว คลิกขวา ซื้อ อ๋อกดซื้อพาหนะอ๋อมันก็ต้องกดเข้ามาตรงนี้อยู่ดี ล็อกไว้อย่างนี้เลย มีค่าเท่ากัน กด action ก็พอๆกัน ไม่มีกดซื้อที่มันไม่มีกดซื้อที่เดียวจริงเหรอแต่จริงๆแล้ว พูดยากนะเรื่องเนี้ยเพราะว่า เอาจริงๆคนเล่นปกติธรรมดาทั่วไปมีใครที่จะต้องมานั่งกดซื้ออย่างนี้เหรอ ไม่น่ามีหรอก เขาก็เลยคงไม่ได้คิดเผื่อตรงนั้นไว้อะ เดี๋ยวดูนะอันนี้คือดูก่อน เดี๋ยวถ้าผมซื้อสายนี้เสร็จหมดอะมันควรจะได้รับเหรียญเลย ดูดิ อ่ะ อันจากคันสุดท้ายละในบัญชีเราที่ต้องมี ซึ่งยังไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมเช็คก่อน เช็คข่าวดูทีก่อน เขาบอกว่ามันจะต้องได้รับของ มันจะต้อง ไอ้นี่นะ เหรียญเนี้ย จะต้องมี tier 6ถึง tier 10 or researchable อ๋อ นี่นะ พอนี่ปุ๊บนะ ดูนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้ารับของถูกไหม กดรับรางวัล นี่เห็นไหม มันจะขึ้นว่าเป็นคุณเป็นนักสะสมทันที นะครับ ขอแคปไว้นะ แล้วก็ตามนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันไม่ได้อะไรมากหรอก ก็ไม่แค่เหรียญสะสม แล้วเหรียญเนี้ย ในอนาคต มันจะ เอา เรียกว่ามันจะเอากลับมาให้เราถือครองก็ได้เหมือนเดิม มันจะมีแพรแถบ มีตราสะสมชั้นยอด แล้วก็มีเหรียญตราให้ เหรียญตราจะแสดงหน้าบันทึกประจำการ ส่วนแพรแถบเขาเข้าใจว่า มันจะใส่ตรงนี้ มันจะมีตราตรงนี้ให้ เนี่ย อย่างนี้ให้ อย่างนี้จะมีป้ายด้วย แล้วก็จะมีนี่ด้วย ถูกป่ะ มันจะขึ้นทั้งหมด สรุปมันจะมี3อย่างที่มาใส่ตรงนี้ได้ แล้วก็จะเป็นอยู่ในหน้าบันทึกประจำการ คือตรงนี้ ว่าคุณเป็นนักสะสมเอามาตั้งโชว์ได้ ก็แป๊บนึงนะ เนี่ยเอามาตั้งโชว์ได้เป็นตัวนี้ อย่างเงี้ยครับ มาเปลี่ยนตั้งได้ เนาะ นี่ มาตั้งโชว์ เป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าวิธีการ คำว่าถ้าอยากได้เหรียญตัวนี้จริงๆ แล้วจะทำยังไงได้บ้าง ก็ทำตามที่ผมทำให้ดู 1 คือคุณต้อง ถ้าเอาตามข่าวเลยนะว่าก็คือ 1 คุณต้อง วิจัย แล้ว คุณต้องมีทุกคันน่ะ T6 ถึง T10 ทุกคันน่ะ ที่เป็นรถที่วิจัยในสายวิจัยนะ จะต้องมีทุกคันเลย แล้วก็ซื้อ คำว่ามีทุกคันหมายถึงว่าต้องซื้อด้วยนะ ตามนี้ แต่เอาจริงๆอะครับ คุณลองวิจัยให้หมดก่อนก็ได้ วิจัยแล้วก็ลองกดที่เหมือนผมกดให้ดูอะว่าเรากดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นรูปกระดิ่งอย่างเงี้ยรูปการแจ้งเตือนกระดิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกดเข้าหน้ารับรางวัล ถ้ามันยังให้ขึ้นเลือกสายรถอยู่นั่นน่ะแสดงคุณต้องซื้อรถให้ครบจริงๆนั่นเองนะครับ